วันนี้เดี๋ยวลุงจะมาทำคลิปวิเคราะห์พูดคุยในประเด็นเรื่องงานเกษตรที่อิสราเอลของรุ่นผู้ชายกันนะ แน่นอนครับหลายท่านอยากรู้ว่ารุ่นที่ สิบแปด จะส่งไปถึงไหนแล้วเมื่อไหร่จะจัดส่งหมด และรุ่นที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่เขากำลังจะเปิดรับสมัครงานภาคเกษตรที่อิสราเอลเมื่อไหร่จะเปิดรับสมัคร เดี๋ยวลุงจะวิเคราะห์แล้วก็ชวนให้พวกเราคิดตามนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Lungnoi ทุกท่านครับลุงได้ห่างหายการทำคลิปไปหลายวันเลยเนาะ คือในเดือนมกราคมลุงก็เหมือนงานอิสราเอลเลยนะครับก็จะประมาณว่ายอดวิวมันต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะครับวิวที่ได้ก็จะเป็นสัดส่วน รายได้โฆษณาเนี่ยน้อยมากนะครับคือเขาจะ เป็นแบบนี้ทุกปีนะครับของเดือนมกราคมนะครับไม่ได้ต่างอะไรจากงานอิสราเอลเลยเนาะลุงก็ถือโอกาสพักนะครับแล้วก็ พยายามกลับมาทำคลิปเมื่อมีโอกาสละกันนะครับ วันนี้ ลุงต้องบอกก่อนตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าคลิปนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวลุงนะอย่านาม่ากันนะลุงไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ที เอ ซี นะครับย้ำว่าลุงไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ที เอ ซี นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับข่าวสารอย่างเป็นทางการคุณต้องไปดูที่หน้าเพจ ที ซี Thailand เท่านั้นนะครับนอกนั้นนะครับมันก็เป็นการคาดเดาการมั่วกันทั้งนั้นอ่ะบอกตรงๆนะครับไม่ว่าเพจไหนก็ตามนะครับถ้าทางการเมื่อไหร่ต้องไปดูที่หน้าเพจ ที ซี Thailand นะครับอันนั้นสำคัญที่สุด โอเคเมื่อเข้าใจกันแล้วนะครับเดี๋ยวลุงจะมาชวนวิเคราะห์พูดคุยกันนะครับว่า ลุงคิดอย่างไรนะครับคือลุงจะบอกตลอดนะครับว่าลุงคิดแบบนี้เพราะอะไรมีเหตุผลให้ตลอดนะใครติดตามลุงมาตั้งแต่ต้นจะรู้เหตุผลนี้ดีนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเราจะรู้ว่ารุ่นที่สิบแปดอะเมื่อไหร่จะหมดนะครับเราก็ต้องมาดูว่ารุ่นที่สิบแปดอะมันเหลือคิวสัมภาษณ์เท่าไหร่นะครับ การที่เราจะรู้คิวสัมภาษณ์คงเหลือนะครับ เราจะคำนวณแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือเอาหมายเลขสุดท้าย ของรุ่นที่สิบแปดนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หกสองนะครับนี่คือหมายเลขลำดับสุดท้ายของรุ่นที่สิบแปดนะครับไปลบกับเลขที่เขาประกาศคิวสัมภาษณ์ล่าสุดที่มากที่สุดนะครับ เมื่อลบกันแล้วนะครับ ลุงคำนวณออกมาได้ สองพันหกร้อยสิบสี่ คิวหรือว่าคนนะครับ ซึ่งอ่ะถ้าพูดตามตรงนะมันไม่เหลือแบบนี้เป๊ะๆหรอกมันเหลือจริงๆอ่ะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีคนที่ไม่ผ่านการสัมภาษณ์ไม่มาสัมภาษณ์สละสิทธิ์ไม่ผ่านการตรวจโรคนะครับหรืออาจะเตรียมเอกสารมาไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องมาไม่ทันโอ้โหปัญหาเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ เอาจริงๆนะถ้าเหลือสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะลุงขอตีกลมๆไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คนละกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งพันห้าร้อย คนเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะจัดส่งเดือนเดียวก็หมดนะ แต่ลุงก็เผื่อไว้ให้ คิดว่าน่าจะจัดส่งประมาณ สอง เดือนนะครับ ทีนี้มันจะจัดส่งเดือนไหนล่ะนะครับ ทั้งที่คนที่ผ่านการตรวจโรคแล้วก็ยังรอคิวอยู่ อ่ะใช่ เดี๋ยวเราต้องไปดูตัวเลขตรงนั้นนะครับว่ายังมีคนรอคิวบินนะครับ ก็คือผ่านตรวจโรคแล้วรอคิวบินอยู่เหลือประมาณกี่คนนะครับ ซึ่งเราจะคำนวณได้นะครับ เราต้องมาดูว่าคนที่ผ่านการตรวจโรคแล้ว ล่าสุดคือหมายเลขอะไรนะครับ ถ้าดูตามนี้ก็คือ หนึ่งหกห้าหกเก้าแปด เนาะ แล้วก็คนที่รอตรวจโรคคิวแรกเลยนะ ที่รอตรวจโรคอยู่ก็คือ หนึ่งหกห้าหกเก้าเก้า นะครับ เราเอาไปลบกับอะไรล่ะ เราก็ต้องเอาไปลบกับคนที่ได้หมายเลขมากที่สุดนะครับ ที่ได้คิวบินแล้วก็เพิ่งประกาศวันนี้นะ ล่าสุดวันนี้นะครับ ตัวเลขอะไรไปดูกันเอาเองนะครับ ลุงคำนวณมาให้แล้วล่ะนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปคำนวณดูเองนะ เอ่อ คิวรอบินนะครับ เหลืออยู่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คิว หรือว่าคนนะครับ เห็นได้ว่าในภาพเนี่ยลุงเขียนว่าคิวรอตรวจโรคด้วยนะครับ มันเป็นคิวเดียวกันนั่นแหละนะ เพราะคนที่รอตรวจโรคนะครับ เขาก็ต้องรอให้คนที่รอคิวบินเนี่ย หมดไปก่อนนะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องรอให้หมด เพราะถ้ารอให้หมด มันจะไปทำอะไรทันได้ยังไงล่ะเนาะ เพราะว่าตรวจสุขภาพเสร็จก็ต้องเข้าสู่กระบวนการนะครับ ดำเนินการจับคู่นายจ้างนะครับ ทำสัญญานะครับ นู่นนี่นั่นน่ะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ ตามที่เจ้าหน้าที่เคยแจ้ง ปัจจุบันภาพพวกนี้โดนลบออกไปหมดแล้วนะ เอาเป็นว่านะครับ ก็เป็นตัวเลขโดยประมาณแล้วกันนะครับ ว่าหลังที่ตรวจโรคไปนะครับ จะใช้เวลาเร็วสุดที่เจ้าหน้าที่จะจัดเที่ยวบินให้ได้นะประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ แต่ในความเป็นจริงก็อาจจะ หกสิบ วันหรือ เก้าสิบ วันเลยก็ได้นะครับ คิดว่าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คิว หรือว่าคนเนี่ย มันคือตัวเลขที่รอบินจริงๆไหม ไม่ ทำไมลุงบอกแบบนั้น เพราะว่าตัวเลขนี้มันรวมกับคนที่สละสิทธิ์ไม่มาสัมภาษณ์ไม่ผ่านการตรวจโรคนู่นนี่นั่น เอ้ยลุงจริงเหรอ ใช่ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกจำนวนคนที่ผ่านการสัมภาษณ์มาให้ ผ่านการตรวจโรคมาให้นะครับ ทุกวันนี้เราจะมีตัวเลขนะครับ เท่าที่รู้ก็คือเราต้องเอาคิวสัมภาษณ์มาลบกับคิวบินเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นเราจะไม่รู้ละ ดังนั้นนะครับตัวเลขจริงๆนะครับก็เหมือนกันนะครับ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลุงก็ตีว่าเหลือคนรอคิวบินอะประมาณ เจ็ดร้อย คนเอง อืม เจ็ดร้อย คนน่ะจริงๆจัดเที่ยวบินนะครับ สมมุติว่าเดือนกุมภาพันธ์น่ะมีเที่ยวบินรัวๆได้นะ มันก็หมดได้เลยนะในเดือนกุมภาพันธ์ แต่มันไม่น่าจะหมดหรอกเพราะเดือนกุมภาพันธ์ดูแล้วยังน้อยอยู่นะ โอกาสที่จะบินเยอะไม่ไม่เยอะนะครับ นั่นหมายความว่าคนที่รอตรวจโรคอยู่ มีโอกาสที่จะตรวจโรคเร็วๆนี้นะครับ แต่ลุงก็เชื่อนะว่าในเดือนมกราคมเนี่ยไม่น่าจะมีคิวตรวจโรคนะครับ เดี๋ยวรอดูจนถึงวันศุกร์นี้แล้วกันนะครับ วันศุกร์วันเสาร์นี้แหละครับ ถ้ายังไม่มีการประกาศคิวตรวจโรคออกมานะครับ เดือนมกราคมไม่น่าจะมีนะครับ ก็น่าจะไปโผล่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ แต่ถ้าจะให้ลุงเดานะ นับจากวันนี้ไปนะครับ ไม่เกิน สามสิบ วันเนี่ยลุงคิดว่าคิวตรวจโรคต้องออกมาแล้วล่ะนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้มาดูรูปนี้ด้วยกันนะครับ ว่าจำนวนคนที่ได้บินนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ ผ่านมา สอง เดือนนะครับ ก็คือเดือนมกราคมกับกุมภาพันธ์ที่เขาประกาศคิวบินออกมาแล้วนะครับ มีคนได้บินกี่คน ในเดือนมกราคมนะครับ มีคนได้บินทั้งหมด สี่ร้อย คนนะครับ เดือนมกราจบไปแล้วนะครับ ส่วนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ประกาศล่าสุดวันนี้ สิบสอง มกราคมเนาะ ในเดือนกุมภาพันธ์มีคนได้บินทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ซึ่งลุงเชื่อว่าไม่น่าจะแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนนะครับ หวังว่าจะถึง ห้าร้อย คนนะ นะครับ ถ้าใจจริงก็อยากจะให้ถึงพันคนเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันจัดส่งน้อยมากนะครับ เอา ห้าร้อย คนให้รอดก่อนนะครับ ทำไมลุงเอาคิวบิน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาให้ดูนะครับ เราจะได้มาเทียบกับโควต้า หนึ่งหมื่นหกพัน คนไง จำได้ไหมโควต้า หนึ่งหมื่นหกพัน คนที่เขาได้ประชาสัมพันธ์ข่าวสารออกมานะครับ ตอนนี้มีแต่รุ่นที่ สิบแปด เท่านั้นที่ได้โควต้านี้ไปตอนนี้นะครับ บินแล้วนะครับทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบ คนนะครับ ก็รวมมกราคมกับกุมภาพันธ์เนาะที่มันมี บินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราเอาไปลบกับโควต้า หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะครับ ก็จะเหลือโควต้าคงเหลือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ คนนะครับ เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ คนนะครับ ถ้าสมมุติ เดือนกุมภาพันธ์มันจบแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้เอาแบบขั้นต่ำสุดๆเลยเนาะ เอาแบบไม่หวังอะไรมากแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ เดือนมกราคมกุมภาพันธ์จบไปนะครับ หนึ่งปีมีกี่เดือน หนึ่งปีมี สิบสอง เดือนครับ เมื่อลบ สอง เดือนแรกออกไปนะครับ จะคงเหลือปีนี้นะครับ อยู่แค่ สิบ เดือนนะครับ สิบ เดือนเอาไปหารเลยครับว่าโควต้า หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ คนน่ะ ต้องส่งเดือนละ หนึ่ง พันห้าร้อยสี่สิบหก คนครับ นี่คือโควต้าที่จะมีการจัดส่งของเอ่อจริงๆไม่ใช่รุ่นผู้ชายนะทั้งรุ่นผู้ชายและรุ่นผู้หญิงปนกันไปนะครับขึ้นอยู่กับว่ารุ่นผู้หญิงจะมีประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งลุงเคยวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับว่าผู้หญิงเต็มที่ก็น่าจะประมาณปีละห้าร้อยบวกลบนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายนะก็จะส่งประมาณเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ละกันอ่ะเอาให้กำลังใจผู้หญิงไปเลยเนาะ ลุงคำนวณตรงนี้เพราะอะไรนะครับลุงกำลังจะบอกว่าถ้าเดือนมีนามันยังน้อยเหมือนเดือนมกราคมกับกุมภาพันธ์อีก ลุงว่าไม่ใช่ละมันจะจัดส่งไม่ทันกันนะครับ ก็คือ อ่าถ้ามีนาน้อยนะแสดงว่าตัวเลขที่ลุงเอามาคำนวณเนี่ยมันต้องเยอะขึ้นไปอีกอาจจะไปถึงเดือนละ สองพัน หรือว่า สองพันห้าร้อย คนได้เลยนะครับดังนั้นโอกาสที่เดือนมีนาคมจะกลับมาจัดส่งจำนวนมากก็น่าจะสูงขึ้นนะครับสมมติว่ามันจัดส่งเดือนมีนาคมนะครับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้ามันจัดส่งเยอะขนาดนี้คนมีเพียงพอที่จะจัดส่งไหมนะครับ ก็เราก็มาดูคนที่รอตรวจโรคแล้วกันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เป๊ะพอดีเลยครับ แสดงว่าในเดือนมีนาคมเนี่ย ถ้า เขาจะจัดส่งนะครับเขาก็มีคนอยู่แล้ว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน เดี๋ยว ลืมอะไรไปหรือเปล่าเมื่อกี้ลุงบอกว่าตัวเลขโดยแท้จริงอาจจะเหลือประมาณเจ็ดร้อยคนเพราะมันจะมีคนที่ไม่ผ่านการสัมภาษณ์ไม่ผ่านการตรวจโรคสละสิทธิ์นู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นมันขาดแล้ว กำลังจะบอกอะไรกำลังจะบอกว่า คนที่รอตรวจโรคเนี่ยยังไงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันต้องตรวจแน่ๆนะครับมันเลื่อนไปกว่านี้ไม่ได้ด้วยตัวเลขบังคับว่า ถ้ามีการจัดส่งในเดือนมีนาคมจำนวนมากเนี่ยเขาก็ต้องเร่งตรวจโรคเพราะมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณสี่สิบห้าวันในการ จับคู่ทำสัญญานะครับกว่าจะได้คิวบินออกมาเนาะ ส่วนคนที่รอคิวสัมภาษณ์นะก็อย่างที่ลุงบอกเมื่อตอนต้นคลิปละกันว่าลุงคิดว่าเดือนกุมภาพันธ์กับมีนาคมเนี่ยยังไงก็หมดแน่นอนนะครับคุณไม่ต้องกังวลมากนะครับอยู่ประมาณสองเดือนนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะประกาศคิวสัมภาษณ์ออกมาเองนะครับของแท้ของจริงก็ต้องรอดูเจ้าหน้าที่ประกาศนะ ย้ำอีกครั้งว่าอันนี้ลุงวิเคราะห์เท่านั้น ทีนี้มาถึงประเด็นนะครับสุดท้ายนะครับก่อนจบคลิปละกันนะครับรุ่นที่ยี่สิบเมื่อไหร่จะเปิดรับสมัครนะครับก็ตามที่ลุงวิเคราะห์มาทั้งหมดแล้วกันเนาะที่คุณฟังฟังมานะครับ มันก็มาจบที่ตัวเลขตัวนี้แหละนะครับว่าเมื่อไหร่จะสัมภาษณ์หมดของรุ่นที่สิบแปดนะครับ จริงๆต้องรอสัมภาษณ์หมดเพื่อเปิดรับสมัครไหมไม่จำเป็นนะวันนี้ตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยเปิดรับสมัครพรุ่งนี้ได้เลย นะครับเพราะว่ากว่าเขาจะตรวจเอกสารนู่นนี่นั่นน่ะ กว่าจะจัดส่งหรือว่าเรียกสัมภาษณ์ได้อะรุ่นที่เร็วที่สุดลุงเห็นนะตั้งแต่รับสมัครเลยนะ ประมาณสองเดือนนะครับประมาณสองเดือนแล้วกัน เพราะฉะนั้นนะครับมันก็ต้องใช้เวลาประมาณสองเดือนนะครับในการ ในการดำเนินการรับสมัครนะครับแล้วก็ ไปจนถึงสามารถสัมภาษณ์ได้นะครับ ดังนั้นลุงก็มองว่า เปิดรับสมัครนะครับ ตั้งแต่ วันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงมันมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรอกครับแล้วก็เท่าที่สังเกตนะเจ้าหน้าที่มีงานหลายอย่างอยู่นะครับน่าจะยังไม่พร้อมในเดือนมกราคมนะครับตามที่ลุงเคยคาดการไว้อันนี้ต้องขอถอนอันนี้ต้องพูดตรงๆในเมื่อลุงคาดการผิดลุงก็ต้องยอมรับนะครับแต่ตอนนี้นะครับจากสถานการณ์ตอนนี้ลุงคิดว่าเดือนมกราคมไม่มีโอกาสสูงสุดนะครับที่จะมีการสัมภาษณ์คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้น่าจะเป็นจุดที่เหมาะที่สุดที่จะเปิดรับสมัครแล้วล่ะไม่งั้นมันอาจจะดำเนินการจัดส่งไม่ทันนะครับก็คือต่อเนื่องไม่ทันนั่นเองนะครับยังไงก็ตามนะครับเท่าที่ดูนะครับ ก็ มีความล่าช้าอยู่หลายอย่างซึ่งลุงก็ไม่ขอวิจารณ์เนาะเอาเป็นว่าก็มีโอกาสที่จะหลุดไปถึงเดือนมีนาคมได้นะครับ แต่ ใจลุงอะนะครับใจลุงเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วมีนาคมเนี่ยไม่น่าจะหลุดไปถึงเมษาเพราะ ถ้าหลุดไปถึงเมษานะแสดงว่าการจัดส่งนะครับในช่วงต้นปีสี่เดือนแรกเนี่ย มีการจัดส่งที่น้อยมากนะครับและอาจจะไม่เป็นไปตามโควต้านะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่จะมีการเร่งจัดส่งภายในสี่เดือนนะครับตามนโยบายของท่านนะเนาะก็ไม่ได้ตามเป้าเท่านั้นเองนะครับลุงก็แค่วิเคราะห์อยู่ข้างนอกดังนั้นนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับลองวิเคราะห์และคิดตามนะลุงจะไม่ฟันธงอะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวลุงแล้วก็ให้พวกเรานะครับลองคิดตามว่ามันจะเป็นไปตามอย่างที่ลุงพูดไหมนะครับโอเคก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับแล้วก็ทำให้พวกเรานะครับได้หัดวิเคราะห์นะครับแล้วก็คิดตามนะครับซึ่งการวิเคราะห์และคิดตามเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากในการไปทำงานที่อิสราเอลนะเพราะหลายอย่างเวลาคุณไปทำงานที่นู่นนะครับคุณจะต้องวิเคราะห์อะไรให้เป็นนะครับสถานการณ์ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับเจอนายจ้างแบบนี้จะต้องทำยังไงนะครับจะย้ายงานยังไงนะครับติดต่อเพื่อนฝูงรุ่นพี่รุ่นน้องยังไงนะครับทำให้เราได้งานที่ดีที่สุดเหมาะสมที่จะทำงานยาวๆที่อิสราเอลนะครับอันนี้ลุงก็ฝากทุกคนนะครับหัดเป็นคนช่างสังเกตและวิเคราะห์แล้วกันเนาะก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ